วันนี้เราจะกินอะไรกัน วันนี้อาหารพิเศษ Manager แม่ทำอาหารมาให้สุดฝีมือเลยนี่ กุ้งอบวุ้นเส้นนะ My Manager นะ Good Cooking นะ ทำให้นะอ่ะหนู
Looks nice.
ชิมเลย
มาตักให้ได้
ตักเองเลยไม่ต้อง
I don't know how to do it.
ดูยังไงก็ได้ไม่ต้องลีลา กุ้งอบวุ้นเส้นนะจ๊ะ เคเว่นจะเป็นแม่ กินอะไรไม่ค่อยได้ มันไม่รู้รสเพราะว่าแม่เป็นไข้ไม่สบาย
I'm good at this.
อืมไม่เป็นไรหรอก โตเป็นหนุ่มแล้วตักเองเลยกินเอง กุ้งด้วยสิ กุ้งอยู่ไหนอะ
ฮะตรงนี้
ดูดิหัวหน้าใส่ มีทุกอย่างเลยเห็นไหมผักรู้ว่าแม่ชอบกินผัก ใส่ผักให้เยอะแยะเลย มีกุ้งมีผัก มีเห็ด แล้วก็มีอะไรอ่ะ มีพริกด้วยพริกหยวก
นี่เหรอ
อันนั้นเห็ดหูหนู
อืม
อร่อยมาก อร่อยไหม
อือฮึ
แม่ว่าอร่อยอยู่แล้วแหละ เพราะหัวหน้าแม่ทำนะกับข้าวอร่อยทุกอย่างอ่ะ ดูดิกุ้ง ตัวโตๆเน้นๆเลยเห็นไหมเนี่ยมีหัวด้วย กุ้งมีหัวนะเวลาทำจะอร่อยมันมันออก
เขา cut off ให้อ่ะ
เออ cut off ให้กินเนี่ย easy to eat นะ อร่อยไหมล่ะ
อือฮึ
บอกแล้วว่าอร่อย
อืม
หัวหน้าแม่ทำอะไรก็อร่อยทุกอย่างอะ
That's a lot.
แม่กินกุ้งเลยแม่กินอยู่หลังกล้องไม่ออกกล้อง แม่
ไอ้น้องหรือ
ใส่ชุดนอนแล้วของหนูอะหนูว่าคือแพทไม่สบาย วันนี้ก็ทำงานครึ่งวัน เดี๋ยวกินข้าว กินยาก็จะนอนอ่ะ
อ่ะ
อืม อร่อย
Shell มัน stuck on throat คุณหน่อยอ่ะ
อืม อร่อยเนาะ
อือฮึ
แม่ไม่ได้ล้างนี่ไงล้างจานเลยอ่ะ นี่ใส่ผักเยอะๆอร่อย แม่กินสักหน่อยแล้วแม่จะกินยานอน พรุ่งนี้แม่ต้องไปทำงาน พรุ่งนี้หยุดไม่ได้แล้ว
ไม่สเต็กไม่หยุด
ไม่มีคนทำแล้ว ไม่มีคนทำงาน พรุ่งนี้หยุดไม่มีใครแทน
อืม
ค่ะ โอ้ยไออ่ะกินผักด้วย
นอนเลยนอน early ดิ
อืม
กินซุปอ่ะ
กินซุป แม่ไม่ชอบกินซุป
อืม It's good for you. Don't matter.
อืม
ไม่ชอบ <laughs> แต่มัน good for you.
อร่อยอร่อย นี่กุ้งในหัวหน้าซื้อมาเองนะเนี่ย ซื้อมาจากตลาด เมื่อเช้าหัวหน้าไปอะ
Fresh?
ใช่ เมื่อเช้าเขาไปตลาดไปไลออนนะ
Mm.
ซื้อกุ้งมา อืม อืมผัดเนี่ย
Easy peel.
อืม easy to peel. อืม อร่อยมาก หัวหน้าแพทเนี่ยเก่ง ทำกับข้าวอะไรทำอะไรเป็นหมดทำเป็นทุกอย่าง อร่อย ทำเก่งทำคล่องทำไวด้วย ที่ออกคลิปแม่บ่อยๆไง เห็นไหมหัวหน้าแม่ตัวเล็กๆอ่ะจำได้ไหม
Mm.
จับหลาย
I like it.
กินนะแม่เก็บจานมาไม่ล้างจานเลยจานกองท่วมหัวท่วมหางหมดเลยเนี่ย ป่วยไม่สบายขึ้นมาอะไรก็ไม่อยากจะทำอยากจะนอนอย่างเดียวจะหยุดงานเป็นอาทิตย์นู่นนะอยากจะหยุดอะหยุดไม่ได้
ก็หนูหยุดไม่ได้เหรอ
ต้องไปทำงาน
หนูหยุดสกูไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หรอกหยุดเพราะว่าไม่มีคนทำเขาต้องการคนทำงาน หยุดเป็นอาทิตย์เขาก็เสียงานหมดเลยดิต้มข้าวต้มไว้หม้อเบ้อเร่อเลยไม่มีคนกินเลยไหม
หนูกินดิ
ฮะ
หายกันอย่างนี้ด้วย
ไม่ให้กินนะ
ไม่กินดิให้มันร้อนอ่ะ
ต้มพรุ่งนี้ไปถ้าดีขึ้นเอาไปกินพรุ่งนี้ที่ทำงานแหละต้มกุ้งหนูช่วยแม่กินบ้างดิต้มกุ้งเนี่ย
ก่อน
tomorrow นะ
Breakfast?
อืม breakfast กันแหละ
You กิน lunch ไม่ได้เหรอ
อืม
มา put in lunch box ไม่ได้เหรอ
โอ้มันก็เละหมดสิลูก
Okay. Dry ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ก็ต้มไป lunch box มันก็เละหมดเลย
ไม่ได้แค่ไม่เอาน้ำอ่ะ Can I just have like rice <laughs> for my lunch instead? Or I have this for my lunch?
มัน easy นะไอเนี่ยแซนด์วิชอ่ะ เพราะว่ากินง่าย
นี่ for lunch ไม่ได้เหรอ
ฮะไปร้าน
Yeah.
กินเย็นก็ไม่อร่อยดิ
Yeah, it's still good.
เดี๋ยวกูดกินพรุ่งนี้เช้าก็หมดแล้วกลับมาจากโรงเรียนก็หมดแล้วอร่อยมากถูกใจเคเว่นมากเคเว่นกิน
ต้องเพี้ยวเนี่ย
พ่อเจี๊ยบไม่ได้กินอ่ะพ่อเจี๊ยบกินพ่อเจี๊ยบไม่กินข้าวเย็นแล้วตอนเนี้ย
มา
เขาลดน้ำหนักอยู่เขาไม่กินข้าวเย็น
Hey, I need to lose weight. I think. I don't know. <laughs>
คนรักฉันไม่น่าจะไปได้ลงความซื่อคงไม่หมดมาเมื่อไรโอ้จะไอเพลงก็จะร้องไอก็จะไอ แม้วันนี้เราต้องตายจากกันไป
อิ่มแล้วเนี่ย
จะร้องเพลงนี้จะร้องไห้ก็ไม่รู้ไม่เสียใจคงไม่นานเก็บทุกอย่างใส่ตู้เย็นก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้จะได้ง่ายอะไรกินไม่หมดเหลือก็ทิ้งตลอดกินไม่ทันก็ทิ้ง
Or I can stop making food, like a lot.
กินไม่ทันก็ทิ้งเหลือก็ทิ้งอะไรมันมันเนี่ยไม่อยากจะกิน
<laughs> อิ่มแล้วเนี่ย
อิ่มแล้วเนี่ยโอ้กินแบบไม่คิดชีวิตเลยมันไม่อิ่มเป็นไงไหวอะแม่จะล้างถ้วยล้างชามขนมนี่อร่อยนะเดี๋ยวเพิ่มเหลืออีก10 นาทีนึงเอาขนมนี่ให้กินขนมนี่หนูกินหมดแล้วเหรอเนี่ย
No, a little bit more.
แพทซื้อมาจากTrader Joe
ไม่ต้องซื้ออีกนะอร่อย
อร่อยนะ
แค่ some flavor เนี่ยไม่ชอบอะ
ใช่ไหม ใช่ไหมไหนอะเนี่ย
อะไรอะ
ซื้อมาจาก Trader Joe
Not a lot left of
เควินกินหมดภายใน <laughs> ไม่ถึง10 นาทีอ่ะ
Try the green one.
อร่อยนะ Thank you ดิ Thank you.
Thank you.
You my manager ด้วย
Thank you, my mom's manager.
เออ manager พอ good cook.
Tastes very nice. It's good. I like the shrimp and the mushroom. I like the flavor of the noodles too.
อันนี้ก็ใส่ถ้วยไว้เดี๋ยวแม่จะเอาที่ล้างแม่จะล้างหม้อ ล้างไอ้นี่ อันนี้ใส่ถ้วยไว้กินขนมหมดอ่ะ
Can I? Can I eat it all?
กินหมดเนี่ยนะ
Mm-hmm. Yeah.
เออ
It may be that. <laughs> That's a lot.
โอ้เยอะมากเลย กุ้งเยอะมาก
That's a lot.
แม่ไม่มีอะไรไปฝากหัวหน้าบ้างเลยอะพักนี้แม่เหนื่อยไม่ได้ซื้ออะไรไปฝากหัวหน้าบ้างหัวหน้าทำกับข้าวมาให้กิน เยอะไปตลาดซื้อกับข้าวมา กุ้งหัวหน้าเขาก็ซื้อมาเองนะเนี่ย ขนมก็อร่อยใช่ไหม
Wow.
ไม่เอาแล้วแม่เจ็บคอ ไปละ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน กับเควินที่กินไวมากเขาจะกินไม่ต้องเคี้ยวเปล่า จะรีบไปเล่นเกมมาดิ busy น่าเล่นเกมเนี่ย แล้วการเรียนเป็นยังไงบ้างสัมภาษณ์หน่อยสิ
It's good.
พูดหรือยัง
It's just I don't like I don't like school.
your grade
It's boring.
You improve your grade.
Yeah.
Okay, good. Not be down again, okay?
What?
Okay, bye bye.
Huh?